เล่าสู่ฟังเล่าสู่ฟังแม่นเจ้าเฮ็ดอิหยังน่ะ ยืนเมื่อยอิหยัง ฮะ คิดฮอดหมู่ จักหมู่ไปไสหมด หมู่บ่มาเล่นนำ อืม เฮ็ดจั่งใดซั้น เอ้า ก็ออกไปหาหมู่ตั่ว มายืนเมื่อยอิหยังนี่น่ะ ก็ไปหาเล่นหายามหมู่ตั่วไปเล่นนำหมู่ตั่วเนาะหมู่ก็สิได้มาเล่นนำ หมู่รู้จักบ้านยังซั้น บ้านอยู่ไส เล่าสู่ฟังไปเล่นนำหมู่ตั่วไปหาหมู่ ไปเล่นกับหมู่อยู่อั่นไปกินตำบักฮ้องตำบักหุ่งนำเพิ่นพู้นเขาเจ้ากินกันอยู่แตกซวดซวดนั่นน่ะ ไปแหมหิไป อืม ไปหมดแล้ว ก็ไปมาหมดแล้วเฮ็ดจั่งใดซั้น อืม ไปมาหมดแล้ว เขาเจ้าเห็นว่าเราบ้านน้อยติเขาเจ้าเลยบ่มาหา เอ้าจั่งซั้นก็สิลองเบิ่งเนาะไปหาอีก บ่มาหาก็สิไปหาคือเก่าเนาะ บ้านน้อยน้อยเขาเจ้าคือสิอยากมาอยู่ดอกมั้งคันเขาเจ้าว่าง สงสัยหมู่ยังบ่ว่างเนาะ เออ จั่งซั้นแหละ ไปโลดบ่ต้องไปสนใจ ไปให้เขาเห็นหน้าดู๋ดู๋ไปโลด แรกแรกเขาอาจจะยังบ่อยากเป็นหมู่นำเราดอก แต่ไปดู๋ดู๋เขาก็สิอิโตนอยู่ติ บ้านน้อยปานใดเขาก็สิมาหมดแหละ คันเขาเจ้าว่างน่ะอย่าไปคิดหลายอย่าไปคิดหลาย ไป ไปหากินตำบักหุ่งบ้านหมู่ไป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  อืม ไป